วันจันทร์ที่ 3 มิถุนายน พุทธศักราช 2567 เวลา 7 นาฬิกา นางถนอมจิตแก้วเกื้อ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร พร้อมเจ้าหน้าที่ เข้าร่วมกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา 3 มิถุนายน พุทธศักราช 2567 พิธีทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศล ณ บริเวณถนนปรมินทร์มันคา หน้าสำนักงานเทศบาลเมืองชุมพร โดยมีนายวิสา ภูลศรีรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรเป็นประธานในพิธี เวลา 18 นาฬิกา นางถนอมจิตแก้วเกื้อ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร พร้อมเจ้าหน้าที่ เข้าร่วมกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา 3 มิถุนายน พุทธศักราช 2567 พิธีถวายเครื่องราชสักการะวางพานพุ่มและพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล ณ บริเวณลานอเนกประสงค์หน้าสำนักงานเทศบาลเมืองชุมพร โดยมีนายวิสา ภูลศรีรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรเป็นประธานในพิธี วันอังคารที่ 4 มิถุนายน พุทธศักราช 2567 เวลา 9 นาฬิกา นางถนอมจิตแก้วเกื้อ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร ร่วมประชุมและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับคณะกรรมาธิการเกี่ยวกับการดำเนินการตามพระราชบัญญัติว่าด้วยการปรับเป็นพินัย พุทธศักราช 2565 ณ ห้องประชุมเกาะเสม็ด ชั้น 4 ศาลากลางจังหวัดชุมพร เพื่อมีวัตถุประสงค์ให้การขับเคลื่อนผลักดัน แลกเปลี่ยนความคิดเห็น และข้อเสนอแนะ การดำเนินการตามพระราชบัญญัติว่าด้วยการปรับเป็นพินัย พุทธศักราช 2567 ตลอดจนปัญหาอุปสรรคในการดำเนินการตามพระราชบัญญัติโดยมีนายธนนท์ พันภีภาค รองผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรเป็นประธานในพิธีเปิด เวลา 13:30 น.นางถนอมจิตแก้วเกื้อ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร จัดประชุมเจ้าหน้าที่สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร ประจำเดือนมิถุนายน พุทธศักราช 2567 เพื่อติดตามผลการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติงานประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 และรับฟังปัญหาอุปสรรคข้อเสนอแนะแนวทางการแก้ไขปัญหาอุปสรรคในการปฏิบัติงานณห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร เลขที่ 88 หมู่ที่ 1 ตำบลนาชะอัง อำเภอเมืองชุมพร จังหวัดชุมพร วันพุธที่ 5 มิถุนายน พุทธศักราช 2567 เวลา 8 นาฬิกา นางถนอมจิตแก้วเกื้อ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร ร่วมพิธีรับมอบนโยบายและปล่อยแถวเจ้าหน้าที่ด้านตรวจสอบการทำงานของคนต่างด้าว ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 เพื่อตรวจสอบการทำงานของคนต่างด้าวและนายจ้างสถานประกอบกิจการ ณ ห้องประชุมเกาะลังกาวี ศาลากลางจังหวัดชุมพร ตำบลนาชะอัง อำเภอเมืองชุมพร จังหวัดชุมพร โดยมีนายวรัตน์ มาประณีต รองผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรเป็นประธาน เวลา 9 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา นางถนอมจิตแก้วเกื้อ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร มอบหมายให้นางนิยสาผสมธาตุ เจ้าพนักงานแรงงานอาวุโส และนางสาวสิริกุลพลอยน้อย นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ ร่วมบูรณาการกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบการทำงานของคนต่างด้าวในพื้นที่อำเภอเมืองชุมพร จังหวัดชุมพร จำนวน 12 แห่ง ประเภทกิจการไซต์ก่อสร้าง มีลูกจ้างรวม 194 คน แยกเป็นสัญชาติไทยจำนวน 47 คน สัญชาติเมียนมาจำนวน 120 คน สัญชาติลาวจำนวน 22 คน และสัญชาติกัมพูชาจำนวน 5 คน ไม่พบการกระทำความผิดตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน พุทธศักราช 2541 และที่แก้ไขเพิ่มเติม วันพฤหัสบดีที่ 6 มิถุนายน พุทธศักราช 2567 เวลา 8:30 น.นางถนอมจิตแก้วเกื้อ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร และนางสาวนายนาเยบัวทอง นักวิชาการแรงงานชำนาญการ พร้อมคณะทำงาน เข้าตรวจประเมินสถานประกอบกิจการต้นแบบดีเด่น ด้านความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงานระดับจังหวัด ประจำปีพุทธศักราช 2567 จำนวน 2 แห่ง 1. ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร สาขาชุมพร ตั้งอยู่เลขที่ 175 ถนนศาลาแดง ตำบลท่าตะเภา อำเภอเมืองชุมพร จังหวัดชุมพร 2. ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร สาขามาบอมฤต ตั้งอยู่เลขที่ 32/10 หมู่ที่ 1 ถนนพัฒนาคม ตำบลดอนยาง อำเภอปะทิว จังหวัดชุมพร เวลา 13:30 น.นางถนอมจิตแก้วเกื้อ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร มอบหมายให้นางสมจิตสมพงษ์ นิติกรชำนาญการรักษาการในตำแหน่ง นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ พร้อมเจ้าหน้าที่ เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ณ วัดถ้ำเขาภู หมู่ที่ 3 ตำบลชุมโค อำเภอปะทิว จังหวัดชุมพร โดยมีนายวิสา ภูลศรีรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรเป็นประธานในพิธี วันที่ 3 มิถุนายน พุทธศักราช 2567 ถึงวันที่ 8 มิถุนายน พุทธศักราช 2567 เวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร ดำเนินการตรวจคัดกรองเบื้องต้นและสัมภาษณ์แบบรบ.1 ลูกจ้างแรงงานต่างด้าวในกิจการเรือประมงทะเล ณ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร ศูนย์ควบคุมการแจ้งเรือเข้าออกเปโป้จังหวัดชุมพร ศูนย์ควบคุมการแจ้งเรือเข้าออกเปโป้อำเภอหลังสวน มีนายจ้างจำนวน 14 คน ได้นำลูกจ้างเข้ามาคัดกรองทั้งหมด 20 คน ผลปรากฏว่าไม่มีการบังคับใช้แรงงานและการค้ามนุษย์ด้านแรงงานแต่อย่างใด ตรวจคุ้มครองแรงงานประมงทะเลตั้งแต่วันที่ 2 มิถุนายน พุทธศักราช 2567 เวลา 24 นาฬิกา ถึงวันที่ 8 มิถุนายน พุทธศักราช 2567 เวลา 23:59 น.จำนวนเรือที่ผ่านการตรวจจำนวน 137 คน ลูกจ้างที่ผ่านการตรวจจำนวน 2,741 คน แยกเป็นสัญชาติไทยจำนวน 518 คน สัญชาติเมียนมาจำนวน 1,926 คน สัญชาติกัมพูชาจำนวน 256 คน และสัญชาติลาวจำนวน 41 คน